เจ้าน้อง ว้าว ไปพะเยาปุ้นหำละกา อายุพะเยา บ่าวหิมกวานมีอยู่ก่อ เออ แต่เนาะลืมไปว่าโควิดมันจะมาอยู่อย่างนั้น <laughs> อืม ป่าส้มกะ โอ้ย กินบะตัน เอามานักกินบะตัน เฮ้ยปะใจจะได้น้อง ป่าส้มอะที่น้องซื้อมาเฮือมันมานักมันกินบะตัน บะจ้ายบะจ้ายบะใจบะตันที่เป็นหน่วยนั่นนะ บะใจบะตันที่เป็นหน่วยบะใจพุทรา ป่าส้มมันมานักกินบะตัน อีตอกแตกมึงนี่อย่างร้อยสาวหา ป่าส้มอะเอามาแล้วกินบะตันบะใจกินบะตันเป็นหน่วยบะใจพุทรา บะตันบะตัน บ่เข้าใจแทมเมาะ มึงนี่นะตึงอีโอเดตอีโอเดตกับเจ็ดสิบนะตอกแตก มึงก็ร้อยสาวอีล่าเหย เฮ้ย ก็มึงเขาเป็นอะหยังเนี่ย เออเออเออ เจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าบ่ต้องเอามานักกินบะตัน อุ้ย ขอบคุณเจ้า เจ้าเออเข้าใจ มึงเขานะฮัดเข้าใจโลกแค่ป้องฮัดอู้หูเรื่องแค่ป้อง เจ้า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  เฮ้ย รำคาญ เปิ้นว่ากินบะตันก็ว่าเปิ้นกินพุทรา บะตันก็บะตันกะเอาปลาส้มมานักก็กินปลาส้มบ่ใช่กินบะตันโอ้ยกูยังมาอารมณ์เสียกับมึงเขานิ่มเนาะ อืม กำเมืองเนี่ยมึงเขายังบ่เข้าใจเหียป้อง โอ้ย กูอีเฮ้ย กินยาแก้เจ็บหัวให้มากะ มาเจ็บหัวหนึ่งเจ็บหัวสองนี่อีเดนนภาแบบนี้นี่อีต๊อกแต๊กมากวนประสาทเนี่ยหมอ วันก่อนเปิ้นก็บอกว่า เอาตำส้มเอาเพชรหน่อย เอาตำส้มเอาเพชรหน่อย ไอ้หยังวะ ซื้อตำส้มมาจางเจอะเพอะ ตำส้มเอาเพชรหน่อย อืมบ่เข้าใจนะอืม ตำส้มเปิ้นว่าเอาเพชรหน่อย เอามา จางเจอะเพอะผีตัวก็บ่อยู่กับ อู้บ่ฮู้เรื่องกำเมืองเนี่ย เพชรน้อยเอาเพชรน้อย โอ้ยกูก็มานั่งอู้คนเดียวกูมาผิดตัวเก่าเนี่ยมันก็เจ็บหัว อู้คนเดียวก็ได้แล้วอย่ามาอู้กับผิดกับตัวเก่าเนี่ยมาอ้าไอ้มาหัวอุ๊ยอันอย่างรับเรือเนี่ยก็อีหมูเนี่ย